เพื่อนๆเอ้ยวันนี้อยากกินข้าวผัดกะเพรามากเลยจ้า นี่ข้าวจานเบ้อเร่อเลย แตงกวาใส่กินเป็นลูกเลยจ้า นี่น้ำปลาพริก <laughs> นี่ผัดกะเพราหมูสับจ้ะ โอ้ย ราดข้าวกันเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ วันนี้บอกเลยอยากกินมากๆ นี่จ้า ไข่ดาวจัดไปสองฟองจ้าเพื่อนๆ นี่ โอ้ย ไข่เลอะฮะ ตกแต่งใช่หน่อย มาจ้าเพื่อนๆมากินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวสองฟองเลยจ้า